มาร์กหน้าตัวเองฉีดโปรแกรมโบท็อกไปเลยค่ะ จุดไหนตึงจุดไหนเป๊ะ
ค่ะ
หมอมาร์กเองเลยล่ะทุกคน ริ้วรอยหมอเยอะมากเห็นไหมพอโบครบรอบ 6 เดือนค่ะ กล้ามเนื้อริ้วรอยมาหมด ตีนกาหน้าผากขมวดคิ้วนะทุกคน มาจัดตัวนี้เลยโปรแกรมโบเยอรมันค่ะ
ต้องเปิดขวดต่อหน้าแบบนี้แล้วก็เห็นแบบนี้
ไปดูกันยา
ใช่
เช็คล็อต 320120เนาะ expire นู่นเลย2026 นะครับ
1,026
เริ่มฉีดกันเลยนะคะทุกคน หมอเธียคนเดิมเลยค่ะ วันนี้เราจะเน้นริ้วรอยใต้ตากันด้วยนะคะ ก็จะเป็นตุ่มยานะประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะหายหมดค่ะ เตรียมรับความสวยที่จะเกิดขึ้นได้เลย แล้วก็อยู่ได้นานด้วย
เห็นมาเลยที
ทำปีละ 2 ครั้ง นี่นะคะหลังฉีดนะหน้าผากตึงเงาใสเลย ริ้วรอยเวลาแสดงสีหน้าก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ขมวดคิ้วเข้าได้น้อยลงเป็น